มีคนนะดิ
ให้ช่วยเหรอ
ช่วยดิ
คือตอนนี้ขอแบบเดินเป็นไก่อ่องๆก่อนนะครับเพราะว่ามันมันแหลกมากเลยอ่ะ
ดาวสอง
อยากแบบโชว์ช่ำเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวตาย
เฮ้ยเก็บสี่อุ้ยอุ้ย เฮ้ยพี่สี่ตัว
เนี่ยผู้เล่นแบบว่าอ่าผู้เล่นใหม่ ผู้เล่นใหม่เลยครับผม
ดาวสอง
ไป ยิงไปเลย
เอเคอัดตัวครับทำไมหรอยุคนี้ต้องเป็นผมบ้าเอเคอัดตัว ก่อนที่จะไปดูคลิปกันต่อนะครับผมคลิปนี้อาจจะมีเนื้อหาคำหยาบคายที่ไม่เหมาะสมนะครับน้องๆหนูๆเนี่ยควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองด้วยนะจ๊ะ
ไปโดดโดด
หนูนู่นหนูนี่หนูนี่แล้วกันเนาะ
แหลกเกินน่ะ เออจำจะจะไหลนังนกสวัสดีครับพี่แน็กสวัสดีครับผม
ได้
อืมสวัสดีพี่ชัยวัฒน์พี่หมูพูดเยอะจังเอ้ยบอกให้น้องพูดเงียบเงียบบ้างดิ
ก็ธรรมดาก็ธรรมดาทำไมหรออยากโดนตีเข่าปะล่ะ
ส่งทางเฟซเหรอพี่
พี่มันดูโพไม่ได้โพที่ผมสร้างเมื่อกี้อะโพหายไปแล้ว
ไม่มันอยู่ข้างล่างไงพี่ก็อ่ะพี่เลื่อนลงไปมันจะเห็นคำว่าโพใช่ไหมคือโพล่าสุดพี่อ่ะพี่ก็คลิกคำว่าโพล่าสุดก่อน
ดาวหนึ่ง
อ่าพี่คลิกคำว่าโพล่าสุดเสร็จปุ๊บพี่ก็ เลือกโพแล้วก็เปิดใช้งานโพพี่มันถึงจะสามารถกระจายโพได้เข้าใจไหม
เข้าใจ
เออนั่นแหละ โอ้ แหลกไม่ไหววะแม่ ร้องไห้
หมูฟอร์มล้มเก็บสามขอโทษที
จะยิงตัวนี้ทำไมอ่ะพี่
ก็พอดีว่ามันวิ่งผ่านนะครับ
โอ้ยกูจะเปิดตาล่ากูยิงหัวไปแล้ว
ไม่เชื่อหรอก อย่าหลอกอย่าหลอกอย่าไม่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 เชื่อไม่เชื่อ
โอ้ โอ้ โอ้อย่างวะนี่ ลาดจ้อจ้อ
คอม
พี่ผมนั่งอยู่ในบ้าน frame rate ผมสามสิบสามพี่
ก็ frame rate หกสิบกว่าครับก็แบบเดินด้วยครับเก็บของเฮ้ยพี่มันมีคนยิงผม
พี่ อะไรวะเนี่ย ตายไปเลย
อุ้ยอุ้ยตายพี่
ไม่ตายวะ
เอ้ามึงนี่
วันนี้ผมวันนี้ผมเจอแบบว่าคาหลายกระบอกมากเลยพี่
อยู่ทีมมึงนะเนี่ย
ผมเจอคาหลายกระบอกมากเลย
อยากเล่นน่ะ หาให้หน่อยสิ
ไม่หมายถึงเกมก่อนนั่นน่ะลืมเก็บไว้ให้เลย การแจ้งเตือนแล้วอะไรเงี้ยผมยังโดนเนี่ยผมเล่นด้วยพี่ชายพี่ไม่ได้เปิดเล่นครับ พี่เปิดโอ
คิดว่าเจ๋งเหรอคิดว่าผมยิงไม่โดนเหรอครับ
เฮ้ยเมา stream
พี่แน็กมาดิ
ทำไมอ่ะมันมันแหลกมากปะมันมันกระตุกมากเลยใช่ปะ มันแหลกอ่ะผมก็ผมก็เวียนหัวเหมือนกัน อะไรพี่เป็นไร
มีคนนะดิ
ให้ช่วยเหรอ
ช่วยดิ
คือตอนนี้ขอแบบเดินเป็นไก่เดินเดินเป็นไก่ออกออกก่อนนะ
ดาวสอง
อ่องอ่องเอ้ยออกออกอะไรวะอ่องอ่อง ขอเดินเป็นไก่แบบอ่องอ่องก่อนนะครับเพราะว่ามันมันแหลกมากเลยอ่ะ แบบโชว์ช่ำเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวตาย
เฮ้ยเก็บสี่อุ้ยอุ้ย
ยิงบอท
ก็ธรรมดาอยู่แล้ว
สี่คน ชื่ออะไรไม่บอกหรอกสิบคิวต้องมาแล้วร้องสิบคิวยังสูตรอยู่เลย
น้องแบม น้องแบม อ่าน้องแบมไม่ไปไหนเนี่ย
พี่ครับเติมขั้นฆ่าคนตายไม่ได้
อะไรนะ
น้องแบมอยู่
ชื่อแดงเหรอบอกผมหน่อย
น้องแบมไม่กดติดตามเพจพี่จริงหรอ
ไม่รู้เหมือนกันนะคุณโอ๊ตพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ยังไม่ได้กดเลย
ถ้ามันมีปัญหาก็ต้องติดต่อ support ครับ
เนี่ยพี่เสียใจจังเลยอ่ะ น้องแบมดาว
เดี๋ยวเดี๋ยวกดแป๊บนึงเดี๋ยวกดเดี๋ยวกด
พี่ก็ไม่ของพี่ก็
ก็อย่างนี้แหละก็แบบเป็นอย่างนี้แหละครับทุกคนครับ
ของพี่ก็ชื่อแดงนะ
ทุกคนอย่า
หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันวันนี้พี่แจ๊คครับ
ทุกคน รอน้องแบมเปิด stream แล้วทุกคนไปบอกเลยนะครับว่าน้องแบมแบบว่าไม่น่ารัก
ไม่เล่นแล้วเปลี่ยน โอ้โห
ก็เมื่อกี้มันก็ไปดู แต่
ก็อย่าง
ดู
มันไม่มี
นี้แหละ
ใคร
คน
ก็ดูดิดูดิพี่เด็กดูดิ
แบมแบมดูใครแบมดูพี่หมุนหรือดูพี่
ดูซียูดิ
ดูทั้งสอง
ใช่หรอ
ดูซียูไม่ไม่มีคน
เหรอ
ใช่
พี่มีคนมีคน
โอ้
โอ้ยใครยิงกู
เฮ้ยหลานว่ะอู้
โดนได้ไงวะ โดนได้ไงวะเนี่ย
หลานอยู่หลาน
ไม่ได้ตึงนะอุ้ยอุ้ยมีมาอีกพี่
โอ้ยโอ้ย ไหนอะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
อุ้ยอัดตัวเต็มๆเลยนะ
โอ้โหนี่นี่นี่ข้างหน้าข้างหน้าโอ้ยกูวิ่งไม่ตรงกันเนี่ยจะแหลกไปไหนเนี่ยลูกพี่ เนี่ยคนสวย คือแบบแหลกจนแบบวิ่งไม่ตรงเลยคิดดูดิ กูไม่น่าจะไม่รอดหรอกพี่แม่งแหลกเกินดิจัดเลยอุ้ย
เฮ้ยมีคน มีคน
อยู่ไหนอะ
มาเร็ว ซัดไปหนึ่ง
บ้านแอลเหรอ
น็อกดาวหนึ่ง
เอาพี่ไปนู่นนี่ไงอะ
ก็ดีดเครื่องดีดมาเดี๋ยวโอ้โห
เฮ้ยพี่บนหัวแบมมีแบมมีกี่ตัวแบม
ดาวแล้วดาวเอ้ย สอง
โอเคโอเคโอเคแบมมาอยู่
หมดแล้ว
อุ้ย
แบมมาอยู่
พี่มีลูกซองทองด้วยอ่ะในแรงโกเหรอ
อุ้ย อะไรหล่นผ่านหัวกูวะอ๋อกล่องอันนี้ใช่ใช่ใช่ลูกซองทองแรงโกได้พี่ผมนึกว่าแรงแกน แรงแกนได้แต่โลโก้พี่
ก็บอกแล้วว่าเป็นแรงโกคุณเขาจ้างคุณจริงปะเนี่ยกูถามมึงจริงเหรออะ ฮะ
ยังไม่ได้บอกเราก็ยังไม่ได้บอก
อ๋อ อ๋ออยู่กูนี่ว่ะ
เออกูอยู่กับมึงนี่แหละ
อ่ะแล้วไหนอ่ะอ๋อโอเค อ่ะตัวเต็มๆเหรอครับ
อืมไม่เห็นได้ตึงเลย ตึงจริงเนี่ยยิงเป้าเนี่ยเราอ่ะ ยิงเป้ากางเกงมันอ่ะ
หลายวอ หลายวอน้องแบมหน้านั่นแหละตรงนั้นเลย
ดาวดาวดาว หมดยังอ่ะ
เฮ้ยดูมีประโยชน์กว่าซียูอีกอะ
ไม่รู้เหมือนกัน วันนี้ปาร์ตี้เนี่ยปีนไฟของดิเชียให้คืนจริง
พี่แดงมีคนชุบ
นี่มีคนชูบอ่ะ
แต่ดึง
มีคนชุบ
แต่ดึงกูหน่อย เกี่ยวอะไรกันวะเนี่ยไม่มีใครเรียกพวกกูเลย
ปิด ปิดไมค์มึงตรงไหนพี่กูถาม
เฮ้ยมันมีคนเอา
อุ้ยลูกนี้น่าจะให้มันชุบก่อนเหรอพี่โทษที เฮ้ยพี่สี่ตัว
นึกนัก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 วันนี้ขอแบบว่าเป็นแบบผู้เล่นแบบว่าอ่าผู้เล่นใหม่ปาร์ตี้ผู้เล่นใหม่หน่อยนะครับผม
ดาวสอง
ไป ยิงไปเลย
เอเคอัดตัวครับทำไมหรอยุคนี้ต้องเป็นผมบ้าเอเคอัดตัว
กระโดดยิงไม่ได้เนี่ยสภาพอย่างเงี้ย
ยิงปกติให้รอดก่อนดีกว่าพี่
เฮ้ย
ใช่ แบมแบมแบม
อุ้ย
อุ้ยเข้าหัวเจ็ดสิบหกว่ะอะไรวะ
ได้ยังพี่ สวยพี่สวยสวยอุ้ยเกาะเกือบหายจ้า
ตึง เออตาย
ไม่หาเหรอวะ
น้องน้องแบมหาไหมน้องแบมขับให้พี่หน่อยดิ
ก็ได้อยู่
เอ้ยเป็นไงก็มีก็มีแอบยิ้มแหละอะก็มีแอบยิ้มแหละจริง
<laughs> เอ้ยหมวกเอฟเอ้ยหมวกเอฟหมวกเอฟจริงเอ้ยล้านเลยเฮ้ยล้านนะครับล้านนะครับโอ้โห
<laughs> นัดเดียวเองนะ นัดเดียวเองนะ
โอ้อะไรวะยิงเข้าหัวตั้งไม่ไม่ตายได้ไงวะ
นัดเดียว แต่น้องแบมยังไม่กดติดตามพี่เลยนะ
เดี๋ยวโค้ด
เห็นไหมน้องแบมไม่ติดตามผมเลยทุกคนเสียใจว่ะ
เดี๋ยวก็แวะไปดูไงแต่ไม่ได้กดไว้
ไหนดูดิดูดิแม่ดูแต่ไม่กดคืออะไรอ่ะดูดิทุกคนเลิกติดตามเลยนะครับเพจ
เฮ้ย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 ซียูว่ะเฮ้ยพี่หมูมันชื่อซียูว่ะเดี๋ยวมึงโดนซ้ำศพนะซียู เฮ้ย นี่ไหนอะ
ไม่บอกหรอกผมจะไฮไลท์
เอาว่ะ นี่เหมือนโผล่
อุ้ย
อะไรกูว่าตายเองอ่ะ
อุ้ย
อย่าตัวเขานะไฮไลท์อ่ะพ่อหนุ่มไฮไลท์อุ้ย
อันตัวที่ไหนครับก็เต็มหัว
อุ้ยเนี่ย กูบอกแล้วกูบอกแล้วว่ามันอยู่บนเขามีตัวหนึ่งตัวเนี่ยตัวสุดท้ายมันวิ่งมาแล้วเนี่ย
ไม่บนเขายิงไปแล้วบนเขายิงไปแล้วจริงๆ
ใช่เนี่ยไอตัวเนี้ยเนี่ยไอหล่อสุดเนี่ยมันเนี่ยไอตัวที่มันตี้เดอะเบสเนี่ยไอตี้หมวกเอฟที่ผมยิงอ่ะ
ผมยิงไปแล้วบนเขาอะตัวนึงอะมันหลบอยู่หลังเสาไฟ
โอ้โหเนี่ยมันเหลือตัวเดียวมันเหลือตัวเดียวพี่ไปดักวงมันดิมันอยู่ตรงต้นไม้ต้นไม้ข้างนั่นน่ะป้อมนั่นน่ะเห็นปะน่ะ โอ้โห เอ เค เมตรละสิบสาม
<laughs> ไปเล่น ยู เอ พี ป่ะ
เออ ยู เอ็ม พี แรงกว่าเยอะ วันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีน้องธนาพรวันนี้ผมลองปรับเป็นลาบเลือดหมูหรือลาบเลือดดูสวัสดีน้อง
ออกขวาออกขวาพี่ยิงซ้ายออกขวา
น่ารัก สวัสดีครับ
yes
ไอ
อ้าว จักรูจักรู
โอ้ มันช่างทรมานอะไรอย่างนี้คือแบบมันแหลกไม่ไหวเลยวันนี้ต้องพลิกด้วยนี่ครับผม
สวยจ้า
นี่ หมูฟอร์มลม ทุกคน
ไอ้หมูฟอร์มล้มเปล่าเกมเนี้ย
ทุกคนก็
ก็ เอ เค อัดตัวครับสิบแปดคิวว่ะ เอ เค อัดตัวก็สิบแปดคิวได้นะครับเนี่ย แล้วสำหรับใครที่อยากดูพี่หมูเก็บแรงแบบสดๆนะครับผมให้ตามมาที่ Facebook Fanpage BoxSkin Channel นะครับผมตามมาเยอะๆนะฮะพี่หมูรออยู่จุกรู